เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตีกระดิ่งก่อนได้ไหม สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำหวานข้าวโพดค่ะ จะลอง เพราะว่ากินของคาวเราต้องมีของหวานนะคะตบท้ายอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมาทำให้ดู ถ้าเป็นหน่วยมันก็เป็นหน่วยแบบนี้เป็นบ่ค่ะ บ่ค่ะ แต่ว่าเขาตัดมาแล้วเราก็ง่ายสะดวกเนี่ยเห็นไหม เขาจะเห็นหวานข้าวโพดค่ะเห็นไหม จะได้เห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ จะทำหวานข้าวโพดค่ะ หวานบักสลีบ้านเฮาใส่สาคูค่ะ ก็จะได้ถ้วยหนึ่งนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำไปอย่างนี้เนาะเขาก็ฝานจังซี่ค่ะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไป ทำไปให้หมดค่ะ รวบรัดตัดตอนนิดนึงบางทีก็คุยยาวไปหน่อยค่ะ ก็ไม่อยากเว้าหลาย <laughs> แต่เมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วก็อยากเว้านะคะ <laughs> ให้คุยกันไปด้วยอย่างนี้ค่ะ ก็ง่ายๆ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดู สาคูจะใส่ไม่เยอะแต่ล้างผ่านน้ำซะหน่อย จะใส่ประมาณ เพราะว่ามันไม่เยอะค่ะ ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะหลายโพดค่ะ โอเคประมาณนี้ นี่ค่ะใส่ไม่เยอะ เพราะมันไม่ได้ทำเยอะอะค่ะ ก็จะเอาเป็นล้างผ่านน้ำแล้ว ทีนี้จะเป็นล้างผ่านน้ำ โอเคถ้ามีสักนิดนึงก็ได้เอา ประมาณนี้แหละค่ะ เราก็แล้วก็ไปล้างผ่านน้ำหม้อกำลังเดือดอยู่ค่ะ เนี่ยก็ ล้างผ่านเพื่อให้แป้งบอกเอิญถ้าก็ว่าบ่ถึง เนี่ยเทออก แล้วก็เอาใส่ตะแกรงก็ได้ค่ะล้างซิแล้วก็ลงเลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่จืด เป็นตาป่าตาป่าแบบไหนเนาะบาทนี่ โอเคต้มให้มันสุกแล้ว ที่ไทยรัฐมีอยู่นั้นเขาต้มมาแล้วค่ะมันจะสุกเร็วค่ะคนๆไปด้วยต้มๆไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นตาป่าที่เพื่อนบอกนะคะ ถ้ากะไม่เก่งก็เรียนทำแต่ทำไปให้ดูด้วยอะค่ะกินได้แน่นอนค่ะทำแบบไทยรัฐนี่กินได้แน่นอนรับประกันได้รับประกันได้พูดแล้วโอ้จะมันลวง <laughs> เดี๋ยวเวลาเราก็ต้มข้าวโพดลงไปด้วยกันเลย เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำออกบ้างตอนที่ข้าวโพดเราสุกแล้วนะคะใส่ลงไป แล้วก็คนแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่ไปนิดเดียวพอ เป็นค่ะ เดี๋ยวไปเทน้ำออกนิดนึงเทน้ำออกนิดนึงค่ะ ไม่เอาน้ำนี้ จะเอาน้ำกะทิลง อาจจะไม่ ทำไม่ได้ดี 100% นะคะ แต่ก็กินได้แล้วค่ะ โอเค ไปด้วยแต่ว่าจะแบ่งหัวกะทิไว้เพื่อราดนะคะ กระป๋องเดียวพอเพราะว่ามันไม่เยอะ เอาหัวกะทิไว้ หัวกะทิไปทำร้อนนะคะ แล้วก็จะใส่ สวัสดีค่ะผู้เบากินข้าวเสร็จแล้วค่ะ ของหวานพร้อมเสิร์ฟ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
น่า มาเก็บจานตอนยังไม่ได้เก็บเข้าข้างในเพราะว่าเราทำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเก็บให้ดู โอเคนะคะ เราก็ทำต่อไปเลยนะคะผู้บ่าวก็จะได้กินของหวานด้วย ทีนี้อันนี้เหลือไว้เพื่อราดนิดนึงก็พอ นอกนั้นเราจะไปใส่ในหม้อค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปใส่ในหม้อนะคะโคตรอยู่ค่ะ นะ นี่ค่ะ เราก็เอาน้ำเก่าออกนิดนึงใส่กะ อันนี้เป็นหางกะทิเนาะ เขาก็คนเข้าหากันแล้วมาใส่น้ำตาลได้เลย เดี๋ยวก่อน แล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวน้ำตาลมันก็ละลายเพราะนี่มันยังร้อนนะคะ เห็นไหม มันได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะซิมให้เบิ่งก่อนเด้อ เห็นบ่ค่ะ มันเป็นอยู่เด้ทำแบบแท้นี่กินได้แน่นอนค่ะ นี่โอเคเนาะ มันก็ประมาณนี้เราชิมค่ะ เราชิมจากหม้อ มันไม่หวานเราก็เพิ่ม เพราะมันยังร้อนน้ำตาลมันละลายง่ายค่ะ เอาแบบนี้ไม่หวานเมื่อกี้มันไม่หวานจริงค่ะ เราจะไปใส่หัวกะทิตบท้ายตรงนั้นเลยเนาะ หรือเราจะไปราดตอนที่เรากินก็ได้อย่างนี้ค่ะ โอ้แซ่บอยู่ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราให้มาดูอีกรอบนึงใกล้ๆ ก็คนเข้าหากันแล้วใช่ไหมเราก็ ชิมต่อ ชิม ได้แล้วค่ะ หวานแล้ว เดี๋ยวจะตักโซแบบนี้ มาดูกันจริงๆค่ะ โอเคแล้วเนาะเพราะมันนี่ก็ เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อน อันนี้ของไทยรัฐ เสร็จแล้วค่ะไทยรัฐก็จะทำแบบนี้เนาะถ้าจะ อยากให้เห็นออกจากหม้อให้เห็นนะคะจะได้เห็นชัดๆว่ามันเป็น สาคูข้าวโพดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมโชว์ค่ะเดี๋ยวก็ขยับเข้ามานิดนึง โอเค มันจะได้เห็นชัดๆตอนที่เราเทลง โอเคไหม เพราะว่าเทลงนี่มันจะเห็นชัดกว่าค่ะ ของหวานนะเพื่อนเทศขายมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เห็นปะค่ะ มันเป็นจริงๆนะ รสชาติก็ไม่ได้หวานมาก เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ